บรรดาลูกรักทั้งหลายสำหรับวันนี้พ่อจะขอประรบความเป็นไปในชีวิตของพ่อเพื่อให้บรรดาลูกรักทั้งหลายได้รับทราบแต่เสียงที่บังเอิญลูกจะได้ยินเสียงอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงเเสียงโ้ซ่าก็ดี เสียงคลื่นทะเลก,ก็ดีเสียงรถยนต์เสียงเรือยนต์เสียงคนพูดก็ดีถ้าบังเอิญจะเข้ามาแทรกในเสียงนี้ก็อขอบรรดาลูกรักทั้งหลายท่าทราบว่าเสียงที่พ่อพูดนี้พ่อไม่ได้พูดในห้องบันทึกเสียง <c oughs> พ่อพูดในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน มีเสียงคนมีเสียงเรือยนต์มเตีเสียงรถยนต์เสียงเครื่องจักรกลต่างๆเสียงเห่าเสียงหอนของสุนัขเสียงนก้องและก็เสียงไก่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อมาพูดที่จังหวัดกระบี่วันนี้วันที่วันที่เท่าไรหนอวันที่สิบเจ็ด เมษายน2521พ่อเดินทางมาจังหวัดกระบีเพราะไม่ได้วยคณะลูกบางส่วนแต่ว่าเป็นที่น่าเสีดายที่บรรดาลูกรักทั้งหลายที่ทรงความดีมีการเสียสละความสุขส่วนตนช่วยสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็นใจกว่า และก็งานทุกอย่างที่บรรดาลูกทนายทำแต่และคนย่อมรู้จักหน้าที่ของตนและก็ทำด้วยความว่องไวแข็งแรงไม่เคยที่จะออมก,กำลังกายกำลังใจเพื่อกิจการในสน่วนสาธารณประโยชน์เป็นการสร้างไว้ก็ดีกิจการส่วนอื่นก็ดี งานแจกขอ,ของแก่ประชาชนก็ดีการเตรียมการก็ดีงานอย่างนี้ทั้งหมดเป็นการหนักเป็นงานที่หนักมากต้องอาศัยความละเอียดอ่อนความแข็งแรงของร่างกายควา,วความฉ <c oughs> ามับไว,วความฉลาดความฉับไวด้วความฉลาดมีปฏิพาณความสามารถในก,การทุกอย่างพ่อเองก็คิดไปถึง ว่าความเคร่งตัวของรดาลูกรักทั้งหลายจะเค้่งตัวได้ขนาดนี้ตัวอย่างในคราวเปแม่ห้องสอนงานหนักมากการขนขอ,ของขึ้นรถเตรียมการที่จะเคลื่อนที่พ่อคิดว่าลูกของพ่อนี้จะต้องขนของข,องขึ้นรถใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง แต่ความจริงเห็นว่าเวลาครึ่งชั่วโมงมันอาจจะไม่พอกับของที่จะนำขึ้นรถอาจจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงแต่บรรดาลูกรักทั้งหลายที่เป็นสตรีทั้งหมดมีความแข็งแรงเป็นกรณีพิเศษและก็สำหรับที่เป็นผู้ชายแต่พิธทีทน้าสิ้ดาย ท่านนี้เป็นผู้ชายไปในขณะดนั้นกลับมีความแข็งแรงไม่เท่าท่านสุภาพสตรีที่พูดนี้ไม่ใช่ปรรนามกันบางคนก็ทํางานจนลูกไปขึ้นเหมือนกันผู้ชายแต่บางคนก็มือค่อยหลังไปดูผู้หญิงทํางานเสียอย่างนี้พ่อเสด็จได้เวลาของชีวิตเป็นอาชีพที่ลูกทําทั้งหมด เป็นกิจที่พ่อคาดไม่ถึงมีความปราบปลื้มใจอย่างยิ่งเป็นนั้นว่าท่านลูกชายและลูกหญิงของพ่อเป็นคนดีทั้งหมดในสายตาของคนอื่นเขาอาจจะเห็นว่าลูกเลวแต่ขอลูกท่านหลายจงคิดว่านั่นเป็นเรื่องความรู้สึกนึกคิดของบุคคลแต่และคน แต่พ่อเองมีความรู้สึกว่าคนเจะดีหรือว่าคนจะเลวมันขึ้นอยู่กับกฎของกรรมก่อนที่เราเจะเกิดมานี่เราทำกรรมทั้งกรรมดีและกรรมชั่วขณะใดถ้ากรรมที่เป็นอกุศลกรรมมันให้ผลขณะนั้นโูปของพ่อก็อาจจะมีความคิดผิดพูดผิดกระทำผิดไปได้เป็นของธรรมดา ในขนณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลให้ผลบรรดาลูกรักของพ่อก็จะทําโถพูดโกคิดโถอยู่เสมอเรื่องนี้ถึงแม้ว่าตัวของพ่อเองก็ประสบมามากจึงไม่มีความรู้สึกเมื่อลูกรักบางท่านบางคนคิดพลาดพูดพลาดกะทำพลาดไปคิดว่านั่นเป็นเรื่องกฎของกรรม เวลาที่พ่อนั่งบันทึกเสียงอยู่ที่จังหวัดกระบ,บี่ในบริเวณเขาลงไปฟ้าฝ่ายผิดซึ่งมีท่านหม่อมหลวงวรวัตนวรัตผู้อำนวยการลงไปฟ้าฝ่ายผิดสายใต้เป็นผู้ประการะให้มาพักอยู่ที่บ้านพักของท่าน เวลานี้พ่อเองกำลังนั่งพูดอยู่รู้สึกเวียนทิรสะใจสันนิษร่างกายไม่ปกติเก็ต้องเดินทางทั้งวันเช้าวเวลาเจ็นาิกาสานาทีออกจากคลองวานบ้านของท่านพันตำรวจเอกพิเศษเล็กปอตีอันดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครเสียยุธยา เดินทางมาคราวนี้ก็รู้สึกทุกขคักมากจงกว่าจะถึงจังหวัดกระบ,บี่ก็คาดไม่ถึงการเดินทางมาคราวนี้นับตั้งแต่เข้าเขตจังหวัดนครจังหวัดสุราธานีแล้วกว่าจะถึงจังหวัดกระบ,บี่ก็ถือว่าพวกเราทั้งหมดกําลังเดินอยู่ในป่าของเสือ เสือจะกัดลงมาเราจะถูกเขี้ยวถูกเล็บองเสือทำร้ายเมื่อไรก็ได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งรถจนของเราก็มีอุปสรรคเฉพาะในจุดที่มีความสำคัญทั้งหมดแต่พ่อก็มั่นใจในบารมีพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่าพอจะทำให้ลูกท่างหลายปลอดภยัยจากอันตรายได้ในที่สุดก็มาถึงจังหวัดกระบี่ได้ แต่ได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่เดินทางในสายใต้ตลอดสายหรือว่าสายไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายใต้มีความสำคัญมากขอลูกรักทั้งหมดจงอย่ามีความประมาทและก็จงอย่าคิดว่าอันตรายจะไม่มีกับเรา ถ้าบังเอิญจะพึงมีอันตรายเกิดขึ้นก็จะคิดว่านั่นเป็นเรื่องกฎของกรรมเราทำดีที่สุดแล้วเราเสียสละทุกอย่างชีวิตจะเลือดเนื้อเราก็ยอมถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความสุข ความทุกข์มันจะเบียดเบียนเพื่อการเกือ้อกูลบรรดาพี่น้องชาวไทยและไม่เช่ไทยที่อยู่ในเขตประเทศไทยให้มีความสุขตามความสามารถของเราที่เพึงทำได้และก็เป็นกรณการสนองพระราช,ราชราบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงไว้วางพระราชหฤทยัยให้คณนนะของเราตั้งเป็นสนนขึ้นในนามของพระองค์ และคนทุกคนที่ช่วยทำง,งานเื่อลูกลูกทั้งหมดก็ชื่อว่าเป็นโพุเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ของพระบาทสมเด็จเจ้ายหัวเป็นศูนย์สงเคราะห์ไม่มีไม่ได้คิดจะเป็นปฏิปักษ์กับใครจิตใจของพวกเราเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีสละทั้งทรัพย์สินสละทั้งเวลาการงานบางครั้งเราต้องขาดจะรัยการเราก็พร้อมทำ และการไปทํางานทุกครั้งทุกคนก็เสียสละรัพย์ช่วยในการเดินทางค่าพานะค่าใช้ใจ่ายซึ่งพ่อคิดไปถึงว่าถ้าจ้างคนอื่นเขาก็ยังไม่สามารถจะทําได้ดีเท่ากับลูกของพ่อที่ต้องเสียทั้งแรงงานเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาการงานดีไม่ดีผู้บังคับบัญชาเขาจะเกลียดทำหน้า กานแกล้งลูกไม่ยอมให้ซึ้นเงินเดือนหรือไม่ยอมเลื่อนขั้นเดือยงยศก็เป็นไปได้แต่ว่านั่นถ้าเป็นอย่างนั้นเขาลูกทั้งหลายจึงถือว่าเป็นกฎของกรรมเดิมที่เราทํามาแล้วไม่ดีในชาตินี้เรามาแก้ตัวกันใหม่พยายามทําความดีเสียทุกอย่างก็ื่อการหักล้างความชั่วเดิมเพื่อผลที่เราจะพึงได้ต่อไปนั่นก็คือพระนิพพาน สำหรับเรื่องต่างๆที่จะต้องพูดเป็นอารามพมบทจะของดดไว้พ่อจะขอทวนต้นกลับไปในสมัยพส .2520 เออือวันนั้นเป็นวันที่21ตุลาคม2520พระบาทสมเด็จพระยีหัวได้ทรงนิมนต์ให้แต่ไอลูกให้พ่อเข้าไป เฝ้าท่านที่วังสวนจิตวันนั้นปรารบกับพระองค์เพียงสองเท่านั้นคือพระองค์หนึ่งและก็พ่อหนึ่งพระองค์ทรงใช้ห้องพิเศษลงกรอนด้วยพระองค์เองการปรารบในวันนั้นก็มีเรื่องหลายเรื่องเลยกันแต่พ่ออาจจะจำไม่ได้ดีนะัก จะจำแต่เพียงว่าในสิ่งที่พ่อจํามาได้อย่าลืมว่าเวลาที่พ่อพูดวันนี้พ่อเหนื่อยมากเพราะตรากตรำม,มาทั้งวันนั่งรถเวลาที่นั่งพูดใจก็ยังสั่นเลิกร่างกายก็ยังองอเกือจะทรงตัวไม่ไหวแต่พ่อเกรงว่าร่างกายของพ่อมันจะทนต่อการใช้งานไม่ไหว อาจจะต้องจากโลกนี้ไปวันใดวันหนึ่งก็ได้เรื่องของชีวิตและก็เรื่องของขันห้าโรครักอย่าสนใจมันมากนะเพราะว่าขันห้ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรามันจะพังเมื่อไรก็ตามใจมันขณะที่เราเอาศัยมันมันยังไม่พังเราก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ต่อไปวันนั้น เมื่อเข้าไปในห้องพระบาทสมเด็จพระยิ่หัวก็ทรงมีพระราชดำรัสรารบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองยะลาในเดือนกันยายนเพราะว่าพวกเราได้ข่าวกันทางหนังสือพิมพ์บ้างได้ข่าวทางวิทยุบ้างว่าขณะที่พระองค์ทรงสเสด็จเยี่ยมเป็นชากรของพระองค์ จังหวัดเจลาปรากฏว่ามีเสียงระเบิดดังกันสองครั้งแต่ความจริงพ่อดียิงข่าวพ่อก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าในใจส่วนหนึ่งยังอดที่จะสงสารพระองค์ไม่ได้เพราะว่าทั้งสองพระองค์พร้อมทั้งพระเจ้าลูกเธอและโจทดพระเจ้าลูกยาเธอ ทรงกระทำทุกอย่างเพื่อความสันติสุขของปวงชนชาวไทยทั้งชาติทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มีน้ำพระราชหฤทยัยหวังอยู่อย่างเดียวว่าทำอย่างไรคนไทยทั้งชาติจึงจะมีความสุข ถ้าสิ่งนั้นถ้าไม่เกินความสามารถของพระองค์แล้วพระองค์ทำทุกอย่างรวมความแล้วพระองค์เป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับแต่ย่ถีอว่าเป็นการรับผลของความดีเป็นด้านธรรมะนั่นยังมีอยู่ถ้าด้านวัตถุถ้ามองกันทานโลกแล้วจะเห็นว่าพระองค์เป็นผู้ให้เท่านั้น ไม่น่านเลยที่คนั้หลายเหล่านั้นเขาจะทํากับพระองค์อย่างนี้เดชบุญที่บุญบราีหรือชีวิตของพระทั้งหมดไม่ถึงคาดระเบิดจะระเบิดพลดาดไปถูกจุดทาให้พระองค์ต้องส่งชีวิตอยู่ได้ต่อไปเมื่อเข้าไปใหม่ๆพระองค์คงจะคิดว่าพ่อมีความห่วงใหยเรื่องนี้ ยังได้ขอกายเข้าพาะพระอรงค์พระองค์ก็มีพระราชบารมีว่าวันนั้นพอได้ยินเสียงระเบิดครั้งแรกเห็นคนเขาวิ่งวุ่นควักควายไปมาก็มีความรู้สึกว่าเสียงระเบิดมันระเบิดไปแล้วมันระเบิดไปแล้ว,ลลวก็เป็นอนดีตอย่างนี้ตามภาษาบาลีก็เรียกว่าดีตใกล้ปัจจุบัน ถ้าเราจะจิตไปคิดห่วงใยเรื่องราวนาดีงานในปัจจุบันพวกเราก็จะไม่เป็นผลดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงวางพระ้ารณ์เฉยกนูเบขาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่เกิดแล้วคนแล้วันไปเวลานี้มีหน้าที่ที่จะทำง,งานทำงานในปัจจุบันก็ทำทำไปจนกว่าจะเสร็จ ลหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงให้อวาทแก่บรรดาลูกเสียชาวบ้านทรงปรารภว่าวันนั้นพูดยาวหน่อยเพราะเป็นการดับกำลังใจในความตื่นต้งของประชาชนและลูกเสียทั้งหลายตอนหลังจากนั้นเมื่อเสร็จการพระราชทานธงลูกเสือและหัววาดเสร็จจะต้องสเสด็จไปเยี่ยมประชาชน ก็ทรงดำริว่าถ้าขณะที่ไปเสียระเบิดถ้ามันระเบิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงความจริงระเบิดที่ระเบิดขึ้นมานั้นเป็นวาระที่สองแล้วือระเบิดสองลกูกไกลาจากที่ประทับลูกหนึ่งห้สเมตรอีกลูกหนึ่งเมตรแต่ว่าถ้าพระองค์เสด็จไปเยี่ยมรปชากรของพระองค์ระเบิดแ้่สองจุด จะไกลาจากราดะาบาตเพียงเจ็ดเม็ดเท่านั้นพ่อทราบจากเจอที่ผู้มีความชานาญในระเบิดก็บอกว่าลูกระเบิดแสวงผลประเภทนี้มีรัศมีทำการถึง20สิเม็ดที่ได้ผลได้ขอลูกทุกคนก็จึงทรงศึกษาไว้ เื่อระเบิดแบบนี้เขาทำไวเขาหมกไว้แล้วเขาวางไว้ในสิ่งที่ไม่น่าจะสงสัยเขาจะมีวัตถุชิ้นหนึ่งเป็นเครื่อง่อตาเช่นไฟขิดขิดไฟแช็กหรือว่าปืนหรือว่าของที่น่ารักวางไวแต่สาสายล่ามไวถ้าบังเอิญใครมีความสนใจในวัตถุนั้นหยิบขึ้นมาสายเชือกที่ผูกกับชนน,น จะกระตกระเบิดระเบิดก็จะเกิดระเบิดทันทีเรื่องนี้ลูกท่านหลายก็คงจะระวังไว้ตัว่าอันตรายมันจะเกิดมีเพราะสิ่งที่เรารักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยตชายเติโสโกปิยตชายาตยิเพียงความเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นจากความรัก ภัยอันตรายเกิดขึ้นได้เพราะสายความรักเป็นเหตุนี่ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกษ์เทตตักอย่างน,นี้ตรงเพราะว่าเขาจะพยายามหาของที่เรารักไปผูกกับชนนอนเขาไว้เมื่อหยิบขึ้นมาเมื่อไรระเบิดก็จะเกิดระเบิดขึ้นตอนนี้เราก็จะมีอันตรายฉันั้นขอลูกท่านหลายจงจำไว้และมตาตะวังเรื่องนี้ให้มาก แต่ถ้าบาังเอิญวิบากกรรมมันให้ผลก็ <c oughs> ใจะเป็นปัจจัยให้เราลืมได้เหมือนกัน,น,นต้องขออภัยลูกพ่อก,กำลังเป็นวัดอย่างหนักอีกตอนนี้ก็ขอต่อเรื่องราวในพระราชฐานต่อไปในตอนที่สองพระองค์ก็ทรงตัดสินพระทย ว่าเรื่องระเบิดที่จะระเบิดขึ้นมาภายหลังมันเป็นเรื่องข้ออนาคตถ้าเอาจิตใจไปยุ่งกับอนาคตเข้าแล้วก็งานปัจจุบันมันจะเสียเป็นนั้นวบันน้ำประเทศยของอค์มีความมั่นคงโนเบคารมมีความมั่นในธรรมคนที่มีจิตมั่นในธรรมจริงๆนั้นมีความกล้า พอที่จะชีวิตเขาแรกกับความดีได้จะนั้นขอบรรดาลโลกท่านหลายจงจำพระราชจาจริยาวัดอาพระบาทสมเดชยิ่งหัวไว้และจงพยายามกระทำน้ำใจของเราให้เหมือนกับน้ำพระทัยของพระองค์หรือว่าจงเห็นว่าชีวิตมีความหมายน้อยกว่าความดี เราเกิดมาแล้วคราวนี้เราก็ต้องตายไหนไหนจะตายคอ้เราตายอยู่กับความดีเท่านี้เป็นขอเราะว่าถ้าความดีนี้เป็นความดีสูงสุดลูกทั้งหมดก็จะไปพระนิพานได้ถ้าเป็นความดีหย่อนลงมาก็สามารถจะเป็นพรานาคามมีระสกิสทาคามมพระโสดาบัน เรื่อญานเลไปกว่านั้นโลกทุกคนก็จะเป็นผู้เข้าถึงไตราสนารนาคมคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์เท่านี้โลกก็มีทนใหญ่สามารถจะปลดเรื่องความเกิดต่อไปเสิได้สำหรับเรื่องในพระเจ้ฐานในวันนั้น นอกจากนั้นแล้วเท่าที่พ่อจำได้ระองก็ทรงมีพระราชบารมเรื่องการตั้งศูนทรงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารขึ้นทรงจะถามว่าหลวงพ่อจะตั้งศูนสักศูนได้ไหมพ่อก็สงสัยยึงได้ทูลถามพระองค์ไปว่าจะตั้งศูนอะไร พระองค์ก็ทรงแต่ว่าตั้งโส,งสงนทรงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นธุรกันดาลภาคเหนือตามความจริงเรื่องภาคภาคนี้รู้สึกว่าคนทั้งหลายมาวิจารณ์กันเองโดยที่พระบาทสมเด็จพระเย่หัวไม่ได้ตั้งให้เป็นคณะกันมาที่การไปลงท้ายว่าท่นลงว่าเหนืออย่างเดียวคนทั้งประเทศเจนว่าพระองค์ อคติภาคอื่นทําไมจะไม่ตั้งขอยตัดคาว่าเหนือออกเสียความจริงตามความรู้สึกของพ่อคิดว่าไม่มีความเสียหายหรือว่าแต่ทรงตั้งภาคเหนือถ้าเราเขียนป้ายไปว่าภาคเหนือแล้วเราก็ไปสงราข้์ทุกภาคก,ก็จะเห็นว่าน้ําประทัยของพระมหากาศัตริ์ของคนไทย ตั้งศูนย์ไว้จะเพาะภาคเหนือเป็นเขีดก็ยังสามารถจะก้าวเข้าไปสู่จุดต่างๆที่ไม่ใช่ภากเหนือไม,ไม่ใช่เมิไม่ใช่ขตเป็นการสแสดงความกว้างขวางของน้ําใจแต่ความจริงสําหรับภาคอื่นข้อทราบอยู่แล้วว่าพระบาทสุเดจ็จเจหัวทรงมีคนแทนพระองค์อยู่แล้ว เรื่องนี้ก็ขอยกไป,ไปเพือเดี๋ยวจะสะเทือนใจคณะกันมาที่การพิเศษเป็นนั้นว่าเมื่อพระองค์ทรงมีพระราชปรารภ่างนั้นพ่อก็ทูลพระองค์ว่าวัดกว้างขวางพอตั้งศูนย์ได้แต่เงินไม่มีพระองค์ก็ทรงตัดว่างเงินมีแล้วก็พระราชทานเงินไม่แสนบาท ต่อมาเมื่อบรรดาประชาชนนันหลายเห็นว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงไว้วางพระราชไทยในพ่อตลอดจทนทางบรรดาลูกทั้งหลายด้วยก็ช่วยกันสละทรัพย์ต่างกำลังสัตย์ทายเป็นเงินบ้างเป็นข้าวบ้างเป็นปลาบ้างเกลือบ้างกะปิบ้างเป็นผ้าผ่อนเท่าสบายบ้างทั้งหมดคิดแล้วสิ่งที่ได้รับเข้ามาในสวนเวลานี้ เกินกว่าเงินหนึ่งล้านบาทเพราะการออกแจกแต่ละคราวก็ใช้คิดเป็นค่าขอ,ของของคราวหนึ่งหลายแสนบาทถ้าจยคิดค่ากันทั้งหมดจริงๆผลที่สนได้รับจากวัตถุทุกอย่างคงจะเกินกว่าสิบล้านบาทอันนี้ก็เป็นน้ำใจของบรรดาลูกทั้งหลายและบรรดาทางพุทธบริษัทมีจิตเมตตาปราณีในคนไทยด้วยกัน ึงมีพระบาทสมเด็จเจ้หัวทรงเป็นผู้นำที่ดีที่สุดที่พ่อเห็นมาแล้วต่อมาก็ปรากฏว่าท่านพลเอกเตียงศักดิชวรนัน์ก็ได้สงเคราะห์กับพ่อช่วยในสูนนี้ให้เกา็่สารสองพันกระสอบพืชผักสำหรับโรคน้ำมันสำหรับท่อนผักและก็น้ำตาล เป็นอันว่าศูนของเราหรือว่าสูนเขาพระบาทสมเด็จเจ้หัวมีคนเห็นด้วยมากและก็เต็มใจที่จะร่วมมือด้วยนอกจากนั้นท่านผมิมีศรัทธาช่วยพาณนะเรื่องพาณะเป็นเรื่องใหญ่มากลองเช่าเข้าไปที่จังหวัดแม่หอดสอนใช้เวลาไม่กี่วันนักเช่ารถโดยสารไปสองคัน จะต้องจ่ายเงินค่ารถโดยสารสิงสองหมื่นแปดพับาทแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นทั้งหมดรวมแล้วค่ากินค่าอะไรต่ออะไต่างๆไม่ใช่ค่าแจกเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางสิ้นเงินไปทั้งหมดถึงสามหมพบาทเสามหมืนบาทเศษแต่พ่อเองก็จ่ายจริงๆเพียงพันบาทเศษเท่านั้น กพราทั้งหมดนั้นบรรดาลูกรลักัานหลายของพ่อช่วยกันสละตางกำลังศรัทธาเป็นเงินจำนวนถึงสามหมสองพบาทเศษรีพันบาทพ่อเป็นผู้จ่ายลูกสละเวลาการงานด้วยสละแรงงานด้วยสละทรัพย์สินช่วยคุณยากจนด้วยแล้วก็ช่วยกันเสสละค่าพานะด้วย ความน่ารักของลูกของพ่อทุกคนอย่างนี้พ่อคิดว่าพ่อจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วคนอื่นใครเขาจะทำงานเพื่อพ่ออย่างการสร้างวัดทั้งๆท,ที่วัดอยู่ในเขตของเขาเวลาไปบอกเขาไม่ช่วยทำเขาคิดเป็นค่าแรงงานดีไม่ดีทำไปทำไปเขาขอขึ้นแรงงาน ความจริงวัดเป็นประโยชน์สําหรับเขาในเขตนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นน้ําใจของพ่อไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้เป็นสธนาธารณประโยชน์เขาคิดว่ามันเป็นสมบัติของพ่อเขายังเรียกค่าแรางงาน,นแต่สําหรับลูกของพ่อทุกคนนี้นั้นจ่ายเงินเป็นค่าส่งเคราะห์คนจนด้วยจ่ายเงินเป็นค่าภานะด้วย เสียสละเวลาการงานบางคนก็ต้องลาการงานไปจงเจ้านายเขาเกลียดทำหน้าแล้วก็มีแล้วก็เสียสละเงินค่าพานะอีกทางหี่นี่พ่อเห็นว่าพ่อเป็นคนที่มีบุญที่สุดที่ลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดีสําหรับเทศหน้านี้มันหมดแล้วนี่ลูกรอฟังหน้าหลังต่อไป